ฮัลโหลสวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB Gamer แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Incredibox มาแล้วเว้ย วันนี้ครับเราก็มาเจอกับ mod ของ Incredibox บ้างนะ mod นี้นะครับเป็น mod ของท่านผู้สร้าง Sprunki นั่นเองนะครับ ก็คือท่านเนียวโกะ BFLOL นั่นเองนะครับเอาละจริงๆแล้วเนี่ยนะ mod นี้นะครับเป็น mod ที่อยู่ในซีรีส์ Incredibox TV Channel นี่ครับซึ่งเรายังไม่ได้ทำเลย <laughs> Incredibox TV Channel Volume 1 นะครับที่ชื่อ Static นะก็มีอะไรแอบซ่อนไว้เยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้รีวิว mod นั้นนะครับเรามารีวิว mod นี้กันเลยครับ Incredibox TV Channel Volume 2 Cartoonish นั่นเองครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านเนียวโกะนะครับแล้วก็ขออนุญาตลูกพี่นะครับเอาไปรีวิวที่ช่องนะขอรับนี่ฮะเราได้ขออนุญาตท่านเนียวโกะแล้วนะครับไม่รู้ว่าท่านจะมาโปรด เราที่ช่องหรือเปล่านะครับแต่ว่าเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเว้ยว่า Incredibox TV Channel 2 Cartoonish นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะเผื่อใครอยากเข้ามาเล่นนะดูซิว่า mod นี้มันจะเจ๋งแค่ไหนครับ ไปชมกันเลย มาแล้วทีวีเครื่องนั้น เสียงนี้มัน เสียงอะไร โอ้ Incredibox TV Try our new freaky cereal อะไรวะ ให้ลองกินด้วย <laughs> What นี่คือ This mod is not that spooky but some character มอดนี้มันจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่ตัวละครบางตัวก็ไม่แน่หรอกนะ เอาละ นี่ก็ไม่รู้จะเขียนยังไงแต่ว่าก็เตือนไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่าเป็นไงวะ โอ้ หมอนี่คืออะไรวะ อ๋ออ๋อ มีตัวละครอยู่ตรงนี้อีกฮะ แล้วก็มีตัวละครอยู่ตรงนั้นอีกโอเคแล้วนี่อะไรเนี่ยคอมพิวเตอร์เหรอ โอ้ นี่ The Amazing Digital Circus หรือเปล่าวะ ฮะ เป็นคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรอะคณะละครสัตว์ใช่ไหม แล้วนี่คืออะไรวะ คอมพิวเตอร์เหรอเอ้า <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เอาใหม่ โค้ดเหรอ โอ้มีโค้ดด้วยมีข้อมูลอยู่ในตัวละครงั้นหรือ มาดูสิ Billy Cat แมวปัญญาอ่อน โอ้แมวตัวนี้ หรือว่าจะนี่จะเป็นท่านเนียวโกะฮะ หน้าตาแปลกๆนะ นี่อะไรวะเนี่ย Minecraft เกมเหรอ เข้าไม่ได้ Minecraft ก็เล่นไม่ได้ Auto Mode ฮะ Auto Mode Place Random อ๋อโอเคเขาจะเล่นให้เราใช่ไหมไม่ Terry Box คืออะไรวะ อะ So far so bad มันมีแต่ So far so good ไม่ใช่เหรอ อะ Little Miss คืออะไรวะ What Little Miss อะไรวะเนี่ย นี่เครื่องหมายอะไรที่บนหมวกมันเนี่ย เอ๊ะ ลองดูสิ ตัวอะไรวะ อะนี่เหรอ เสียงของท่านเนียวโกะหรือเปล่าวะ ลองทุกตัวแล้วกัน เป็น beatbox ฮิปฮอปใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นเสียงของท่านเนียวโกะนะ บุมบุมบุม ตุ้มตุ้มเฮ้ย กดผิดไอเวน <laughs> อะไรวะเดี๋ยวเวนจริง เมื่อกี้น่าจะหมดเลยใช่ไหมข้างล่างอะ บุมบุดบุมบุมบุมบุดบุม คืออะไรก่อน หรือว่าจะเป็นโค้ดลับวะ ไม่รู้เดี๋ยวลองนะ Little Miss เหรอ Little Miss เฮ้ย What the hell are you ไม่ใช่ Achievement โอเค Achievement Use melody files for 30 วิ โอเค ต้อง wake up melody 3 ก็ต้องเอาตัวละครใส่ลงไป have every cartoon character together โอ้โห unlock เยอะไปไหนวะเนี่ย unlock all character info in this channel What stack Belly Betty part in the right order ไม่รู้นะ คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปหรือเปล่าวะ You have seen this character place down character and let them sing to unlock โอเค What Juicy Studio อันนี้จริงๆ น่าจะเป็น FL Studio นะ Fruity Loop เปลี่ยนเป็น Juicy Studio โอเค น่าจะหมดนะตรงนี้ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวให้ท่านเนียวโกะมาเฉลยแล้วกัน เราเล่นเกมดีกว่าน้อง เออว่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินแล้วน้องๆก็จะไม่ดู <laughs> อ่ะ ตัวละครที่หนึ่งไป เจ้านี่น่าจะเป็นเหมือนกับ Noise นะ ตัวละครแบบ static นะครับ แบบซ่าๆแบบเนี้ย เหมือน Analog Horror นะครับ เป็นภาพเก่าๆ เสียงโซ่โซ่ซ่าซ่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ตัวที่สองล่ะ นี่ก็น่าจะเป็น beat เช่นเดียวกันฮะ โอเค ปึกปึกคะปึกปึกคะปึกคะก็เป็นคลิกใช่ไหม กับเสียงคะนะครับคะของ beatbox นั่นเองนะ ตัวนี้ล่ะ โอ้ คล้ายๆจะเป็นเสียง snare นะครับ แต่ว่ามันเป็นเสียงที่สังเคราะห์ขึ้นมานั่นแหละนะ เสียงเหมือนเสียงไอ้ซอมบี้ตัวนี้ใช่ไหม แล้วไอ้หูฟังนี่คือใครวะ โอเค เป็น loop กลองนะครับ ตึกเจาะตึกตึกเจาะตึก กลองก็จังหวะโอเคอยู่นะ ค่อนข้างจะเร็ว เฮ้ย อะไรวะฉีก เฮ้ย ฉีกเป็น3 what คืออะไรวะ 1อ๋อ แล้วมันมีเสียงปะวะ เดี๋ยวๆๆอีหนู ขออนุญาตนะครับ อีหนูนี่มีเสียงไหมเนี่ย โอ้ เอาชิ้นที่2อะ โอเค เป็นคอกับตัว ชิ้นสุดท้ายเป็นขา โอเค จับมาใส่ด้วยกันได้เปล่า เขาบอกว่าจับมาใส่ด้วยกันได้ไม่ใช่เหรอวะ นี่ เรา replace ได้ฮะ นี่ ว้าว นี่ไง Pieces together stack Betty ครับ เอาเบ็ตตี้มารวมกันว่ะ ว้าว เฮ้ย เจ๋ง อีหนูเบ็ตตี้ฮะ รวมร่างกันแล้ว โอ้โห เฮ้ย อันนี้แอบหลอนนะ เป็นเหมือนกับการแสดงมายากลนะครับ เอากล่องสแต็กมาต่อกันใช่ไหม แต่อันนี้มันขาดเลยหมด ตายเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค โอเค บีดประมาณนี้นะ เจ๋งมากครับน้องๆ อ่ะ ต่อกันที่เอฟเฟกต์แล้วกันนะครับ ตัวนี้ แป๊บ โอเค เป็นเบสใช่ไหม เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การแสดง เขาเรียกว่าอะไรนะ ละครใบ้ใช่ไหม แล้วก็มีหน้ากากนะครับ มันไม่ใช่หน้ากากหรอก เขาแต่งหน้าให้มันเหมือนร้องไห้นะ เสียใจอะไรเงี้ย ตัวนี้น่าจะเป็นแมวเหมียวตัวนั้นใช่ไหม ปึ๊บ นี่ไง เฮ้ย ไอ้บ้าตกใจ ไอ้ตัวนี้ก็จะเหมือน Sprunki ไหม ก็ไม่แน่ใจนะ มีความคล้ายๆนะครับ แต่เสียงมันก็แอบฮาอยู่นะ ตลกดี ตัวนี้ล่ะ โอ้ย นี่ไง Beloved ชื่ออะไรนะ อะไรวะ ไม่ใช่เบตตี้ นางหนูนี่ชื่ออะไรอะ ไหนดูสิ เอ๊ะ มันต้องมีความลับ นั่นมาแล้วฮะ โอ้ น้องแสดงสีหน้าแบบรัวๆว่ะ แล้วก็มีจังหวะสุดท้ายครับที่ทำหน้าน่ากลัว แห่ ผี โอเค ตกใจ ไอ้บ้า อ่ะ ต่อไปอีหนู <laughs> ตัวถัดไป เฮ้ย โอ้ มาริโอเนตครับ นี่หุ่นเชิดสังหารแล้วเปล่าวะเนี่ย ดูดิ ปึ๊บ อ้าว เฮ้ย ว้าว เราชอบตัวนี้ โอเค ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของชอไอตัวเครื่องสายหรือเปล่า หรือว่าเป็น แต่น่าจะเป็นซินทำนะครับ มันก็จะเสียงแบบอลังการหน่อยนะ อ่าฮะ ตัวนี้ล่ะ สุดท้ายเลยครับ ปึ๊บ โอ้ ไอหมอนี่มันหน้าคุ้นๆอย่างวะ โอ้ เป็นเด็กตัวเตี้ย ซึ่งก็เป็นเสียงเบส คล้ายๆเสียงเบสเหมือนเดิมฮะ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับเอฟเฟกต์นะครับผม ฟาบ เฮ้ย ไอตัวนี้เจ๋งว่ะ มาริโอเนตนะฮะ หุ่นเชิด เอาละ เดี๋ยวเราลองไปฟังเมโลดี้ดูไหม ว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้น่าจะเป็นทีวีใช่ไหม โอ้ หมอนี่ ไอ้นี่ Sprunki หรือเปล่าวะ แอบมีส่วนร่วม เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆกับ เปียโนที่มันถือเป็นลมอะ พี่จิ๊บจำชื่อเครื่องดนตรีไม่ได้ แต่ว่า ตัวนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับหน้าจอแต่ละอย่างก็จะมีทั้งโปโล อันนี้ Sprunki หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจตัวอะไรกันเต็มไปหมดเลย นะตัวถัดไปสิ ปึ๊บ อ๋อแมวตัวนี้อะไรวะ ฟังเสียงดิ เฮ้ย อันนี้น่ารักฮะ ตัวนี้สไตล์คล้ายๆกับ พวก BFDI พวก คุณแฮร์รี่อะไรประมาณนี้นะ เฮ้ย เมโลดี้โอเคนะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์หรือเปล่าฮะ ปึ๊บ Do not click ชอบฉันชอบเล่นแบบนี้ฉันชอบคลิกดิ วัด มีโน้ตขึ้นมาหนึ่งตัวเหรอวะอะไรวะ ฮะ เดี๋ยว พวกแกเงียบไปก่อนสิ โอ้ เฮ้ยเป็นโน้ตอะไรวะ เพลงเหรอ เฮ้ย Wakes up Jax แกคือ Jax เหรอ ฮะ โอ้โห หมอนี่มัน โจ๊กเกอร์ชัดๆออกไปดิ โอเค มันหาเรื่องอีกแล้วออกมา อ๋อครั้งนี้มันจะออกขึ้นมาเลย แจ็คส์ นายโผล่มาแล้วใช่ไหมครั้งเนี้ย โอเค What อ่ะ เจ๋งว่ะตัวเนี้ย คิดได้คิดได้ไอเดียดีฮะ นะ ตัว ถัดไป อะไรเอ่ย ปึ๊บ หมอนี่มันมาจากม็อดไหนนะโปโลตัวนี้ เป็นไซส์นะครับเป็นคลื่นในหน้าจอเขาอะ โอเคตัวสุดท้ายเป็นไอคอนว้าว you want 1 ล้านดอลลาร์โอ้คลิกได้ไหมเนี่ย Incredibox here Freddy Cereal ไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ยหรือมันจะเป็นโค้ดวะ ฉันเห็นหลายรอบแล้วอยากให้กินจังเลยเนี่ย ท่านเนียวโกะ ออกผลิตภัณฑ์มาขายให้เรากินหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูซิว่ามันใช่โค้ดหรือเปล่านะ ประมาณนี้ครับสำหรับ เมโลดี้นะ ปั๊บ โอเค สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ voice นะ ตัวอะไรบ้างวะเนี่ย Spooky ผีเหรอ โอ้ เจ้าหมอนี่ ผีน้อยน่ารักมาพร้อมกับลูกโป่ง แต่ลูกโป่งได้ไหม โอเค ลูกโป่ง ลอยครับ แล้วผีก็หายไป อ่ะ ตัวที่สองนี่ ตัวอะไรวะ หนูเหรอ นี่ ผูกโบสีชมพู คิดถึงพิงกิเลยฮะ มาอีกแล้วจ้า แหมสไตล์น่ารัก น้องเหมียวดูสิ อีกตัวหนึ่งครับ แวบ ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวที่เด่นๆนะ ที่เขาเอาขึ้นมาบ่อยๆนะ เสียงนี้ฮะ คุ้นๆไหมน้องๆ <laughs> ตัวนี้ล่ะ อ๋อ หมอนี่ใครวะเนี่ย เป็นคล้ายๆกับไซบอร์กหรือเปล่าวะ โอ้ สไตล์ Incredibox Polo เลยครับ เหมือนจะแขนขาดด้วยนะ ตัวนี้ล่ะ อะไรเอ่ย อ้อ มาแล้ว เจ้าแมว Cartoonish ดูสิ มันจะร้องไงวะ เฮ้ย โอ้ย เสียงไอ้ม่านี่น่ากลัวจังวะ Stream start soon หมายถึง นางหนูนี่กำลังจะ stream เหรอ ส่วนไอ้แมวตัวนี้ เสียงหลอนยังวะ โอ้ เฮ้ย เราชอบ แมวห่านี่ น่ากลัวดี โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ voice นะ หลอนดี โดยเฉพาะตัวนี้ชอบ โอเค ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครพิเศษกันดีกว่าครับ ตรงนี้นะ มีตัวอะไรบ้างนะครับ ทั้งหมด 7 ตัวใช่ไหม ลองดูสิ ตัวนี้น่าจะบลัดใช่ไหม <laughs> อันนี้น่าจะเป็นบลัดผสมโอแว็กซ์ มีฉาบอยู่ที่หัวฮะ โอเค น้องก็เล่นฉาบใช่ไหม เคาะ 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 ตัวนี้ล่ะ อ๋อ มนุษย์ถุงคลุมหน้า โอเค เป็น คล้ายๆกับเปียโนใช่ไหมครับ ก็จะเป็นคอร์ด ตือตือดือโอเค พี่จิ๊บชอบเสียงนี้ ตัวนี้อะไรวะ อ๋อ ไอ้นี่มันอยู่ในเกมเมื่อกี้หรือเปล่านะ ตัวที่มันหน้าตลกตลกอะ Little Miss อะใช่ไหม หมอนี่ เอ๊ะมันมีความเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่านะ เธอนี่นะ โอเค ไอ้เจ๋งว่ะ ชอบชอบชอบ ไอ้ตัวนี้คุ้นๆมากเลยอะ มันชื่ออะไรนะ แมงเงี่ยงนะนี่ จากมอดไหนวะลืม มาแล้วฮะ เสียงที่คุ้นเคย กอง8บิต เฮ้ย เราว่าไอ้พวกนี้มัน mix ได้เลยเนี่ย ทำดีนะครับ ระฆัง เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก ไอเด็กนี่ ไอเด็กสั่นระฆังฮะ โอ้ เอาแล้วเสียงไอ้นี่เงียบไปเลยว่ะ ตีระฆังแล้ว What ไอ้หนู ออกดิ อ้าว อะไรนี่ไม่เล่นเลย บั๊กหรือเปล่าวะ ออกมาแล้ว พอไอ้นี่โผล่มาไอ้นี่ไม่เล่นว่ะ แปลกว่ะ น่ะ พอไอ้นี่ตีระฆังเสร็จไอ้นี่มันหลอนนะ ดูดิ ดูตามันดิ แปลกๆนะ สองตัวสุดท้าย มาไว้ตรงนี้กัน มาแล้วฮะ ลิงผี <laughs> บราดี้นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายอะไรครับ โอ้ อ๋อ คล้ายๆ ดัปเปอร์แกงเกอร์ ตัวยาวๆ คอยาวๆ เจ๋งดีว่ะ แต่อันนี้ไม่ร้องเพลงเฉยเลย ดูดิ เฮ้ย ฉันปิดไปแล้วนะระฆังเนี่ย ไม่ร้องเฉยเลยว่ะ ออก เอ้า ไอ้นี่เอ๋อไปแล้วว่ะ มันไม่ร้องไปแล้วว่ะ ไม่แน่ใจนะครับ ท่านเนียวโกะเป็นบั๊กหรือเปล่านะ ท่านลองไปสำรวจดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าพอ เอาไอ้พวกนี้ออกมา ไอ้ตัวนี้ไม่ร้องเฉย โอเค ประมาณนี้ครับ สำหรับ ตัวละคร พิเศษนะ ที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ พี่จิ๊บว่าไม่แน่ใจ แต่น่าจะมีโค้ดอะไรที่แบบซ่อนไว้อีกแหละนะ ถ้า ถ้าเนียวโกะนะครับ สงสารก็มาบอกหน่อยแล้วกันนะ มาเฉลยให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังกันบ้างนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ น่าจะครบแล้วมั้ง แต่ว่าที่ยังแกะไม่ได้ก็คือโค้ดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็มีคนแกะได้ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะ <laughs> เดี๋ยวขอหาข้อมูลก่อน อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันมีตรงนี้นี่หว่า information ตอนแรกไม่มีไม่ใช่เหรอวะ ตอนนี้กดได้แล้ววะ เมสันเหรอ อายุ 37 ปี Jaw rips off ก็คือคางหาย เบ็ตตี้เหรอ Revive อ๋อ ผัวของเธอเหรอ เลื่อยเธอออก เป็น Magic Trick but the performance gone wrong เกิดอุบัติเหตุขึ้น ทำให้เธอแยกออกเป็น3ชิ้น และตัวผัวของเธอ <laughs> ก็ได้หายไปหลังจากเกิดอุบัติเหตุนั้น เจอแล้วฮะ โอเค Jack's in the box นะ มันมีทิปอยู่นะครับ Use code in the box to put him back in the box อ๋อ โอเค เดี๋ยวลองดูไหม จะใส่เขากลับไปในกล่อง พิมพ์คำว่า in the box His owner อ๋อ นี่ไง ผัวเธอเนี่ย นี่ ไอ้หมอเนี่ยเป็นเจ้าของของคณะละครสัตว์นะ และเขาก็จะชอบใส่คอสตูมที่เป็นแมวนี่ใช่ไหม การ์ตูน replacement performer and kidnap การลักพาตัวเหรอ เอ๊ะอย่า หรือว่าพวกนี้เป็นแคป เอ้ย เป็นโค้ดวะ เอาละเว้ย เอาละเว้ย อ่ะ โค้ดอีกแล้ว ไอ้หมอนี่ ไอ้เด็กเวรนี่ก็คือโค้ดคำว่า dams ใช่ไหม มันจะทำอะไรวะ อีกตัวหนึ่ง Jester โค้ดเหรอ โอเค โค้ดเยอะไปไหนวะเนี่ย อ่ะ You have ever see this character อ๋อ โอเค ขาดไปอีกหนึ่งตัวเหรอวะ ตัวนี้ไม่รู้ตัวอะไร หนึ่ง สอง อ๋อ ขาดอีก2ตัว โอเค ลองดูสิ จะสามารถขุดขึ้นมาได้ไหม ลองโค้ดดูแล้วกัน in the box Jack is back in the box โอเค Jester เหรอ Jester New character unlock โอเค หนึ่งตัวแล้วนะ DAMN New character unlock โอเค สองตัว ไหนดูดิ ตัวละครใหม่สองตัว ที่เพิ่มขึ้นมา เจอแล้ว อยู่ตรงนี้ฮะน้องๆ ตัวละครใหม่จากโค้ด Jester กับ Dams นะ ดูสิ อะไรวะ ฮะ โอเค ไอเวนลูกไก่ฮะ Incredibox Notification เป็นไก่ที่อุบาทที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมานะ <laughs> ตัวนี้ เอ๊ะเป็นคล้ายๆโจ๊กเกอร์อีกแล้วฮะ What the เดี๋ยวนะ My Singing Monster ไอ้บ้านี่มันชื่ออะไรนะ ไฮอะไรนะ ไฮเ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 ฮอะไรสักอย่างวะไฮเฮเฮใช่ไหม ใน My Singing Monster ฮะน้องๆ โอ้ อยู่เกาะอะไรนะ <laughs> ก็เอามาใส่จนได้ ดีมากดีมาก เราก็เล่นอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปทำเกาะใหม่กัน มีเวลาแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค เจ๋งดีว่ะ 2 ตัว character ใหม่นะครับ คิดว่า น่าจะปลดเกือบหมดแล้วมั้ง มีอะไรก็มาบอกกันนะครับ ท่านเนียวโกะนะ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่จิ๊บขออนุญาตนะครับ ทำการ mix mod นี้นะครับ โอ้โห ใช้เวลาโคตรนานมากนะ <laughs> กว่าจะไขปริศนาทั้งหมดได้นะครับ มา เดี๋ยวลองไปดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับ การ mix ของพี่จิ๊บ โอเคครับน้องๆ พี่จิ๊บก็ mix ประมาณนี้นะครับกับสำหรับ mod นี้ครับ Incredibox TV Static V2 นะครับ อะไรนะ Cartoonish ใช่ไหม นะครับ เราก็เลือกตัวละครพิเศษนะครับ แล้วก็มีตัวละครลึกลับหลายๆตัวนะ จริงๆเราสามารถ mix กับไหนก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับที่เราชอบนะพี่จิ๊บชอบตัวนี้นะครับ มัน create ดีนะ เอา3ตัวมาต่อกันนะครับ คุณเมียของไอ้หมอนี่นะครับ ซึ่งหั่นศพนางหนูนี่นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตัวละครนี่ครับ Puppet Joker นะครับ แล้วก็นางหนูนักเล่นเกมนะครับ แล้วก็ไฮเฮเฮนะ จาก My Singing Monster นะครับ ตัวยืดๆยาวๆสูงๆเรียกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับผลงานของท่านเนียวสโกะนะครับ ผลงานของคนไทยซึ่งเราก็ต้องควรจะส่งเสริมอีกแล้วครับท่านนะ mod นี้ก็เป็น mod ที่ดีนะครับ แฟนๆติดตามเยอะแน่นอนครับท่านเนียวโกะนะ โอเค คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB GAMER ไว้ด้วยนะครับสำหรับ mod และผลงานของท่านเนียวโกะก็จะมาเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ mod ของคนไทยอีกหลายท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทยอยมาเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณผลงานดีๆและขอบคุณน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ